FA Cup รอบ สี่ กับแมนซิตี้ชนะก็ดีแพ้ก็ไม่เป็นไรทำไมถึงคิดแบบนี้ วันนี้เราจะมาคุยกันนะครับ กับคุยกันก่อนเกมครับ FA Cup ระหว่างแมนซิตี้ครับเจอกับปืนใหญ่อาร์เซนอลแต่ก่อนอื่นเลยฝากไว้กันด้วยนะครับ ใครที่อยากจะไปชมฟุตบอลที่อังกฤษ เรามี สอง โปรแกรมดีๆ รอท่านอยู่กับ Real Fan Travel นะครับ ติดตามรายละเอียดได้ในท้ายคลิปเลยนะครับเอาละครับมาว่ากันเลยนะครับ วันนี้แล้วครับวันศุกร์ถือว่าเป็นเกมแรกเลยครับของ FA Cup รอบที่ สี่ เป็นบิ๊กแมตช์ประจำรอบนี้เลยนะครับอาร์เซนอลเจอกับโปรแกรมหนักหนาสาหัสจริงๆครับเพราะต้องไปเจอกับเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ถือว่าเป็นยกแรกก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวก็ต้องมีเจอกันอีก สอง นัดในพรีเมียร์ลีกก็ดังนั้นเกมนี้ที่ต้องเจอกันมันมองได้หลายมุมคุยได้หลายอย่าง ก็ต้องมาไล่เรียงกันนะครับ พูดถึง FA Cup กับอาร์เซนอลก็ถ้าจำมาได้นี่คือถ้วยแรกที่มิเกลอาร์เตต้าประสบความสำเร็จกับอาร์เซนอลนะครับ และผมก็เชื่อว่ามันเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลยทีเดียว เพราะว่า พออาร์เตต้าทำอาร์เซนอลเป็นแชมป์ FA Cup เนี่ยมันก็เหมือนมีภูมิคุ้มกันนะครับในการที่ทำให้บอร์ดบริหารไว้ใจในตัวเขา แม้ว่าจะผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากกับในช่วงฟุตบอลลีกกับอีก สอง ฤดูกาลต่อมาเนี่ยแต่ด้วยความที่เหมือนมีแววอ่ะเหมือนมีความรู้สึกว่าเฮ้ยอาร์เตต้าเนี่ยยังเคยทำได้มาก่อนนะกับฟุตบอลถ้วยอย่าง FA Cup เนี่ยผมว่าก็น่าจะเป็นแรงที่ทำให้บอร์ดบริหารไว้ใจ แล้วก็สุดท้ายความไว้ใจความเชื่อใจจากสิ่งที่เคยทำได้ใน FA Cup นั่นแหละทำให้อาร์เตต้ามีเวลามีโอกาสต่อยอดมาทำให้อาร์เซนอลเป็นทีมที่ยอดเยี่ยมจนถึงตอนนี้นะครับ ไปพูดถึงการจัดทัพกันหน่อยนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้โอเคแหละในฟุตบอล FA Cup เนี่ยพวกเขาก็มีการ rotation ผู้เล่นบ้างอยู่แล้วนะครับ ในเกมนี้ผมก็เชื่อว่าก็คงจะสลับผู้เล่นบางตำแหน่งนะครับ แต่คำว่าสลับผู้เล่นบางตำแหน่งของแมนซิตี้ตอนนี้อาจจะเป็นการสลับที่ดูแล้วตัวผู้เล่นอาจจะเป็นชุดใหญ่กว่าเดิมก็ได้นะครับ แล้วก็ฟอร์มอาจจะดีกว่าเดิมก็ได้ โดยเฉพาะในแผงเกมรุกเนี่ยผมเชื่อว่ายังไงเออร์ลิงเบลฮาแลนด์น่าจะได้สตาร์ทเป็น สิบเอ็ด คนแรกนะครับ ขณะที่ชูเลียนอัลวาเรสที่ก็มีโอกาสอยู่เรื่อยๆเหมือนกัน ก็น่าจะได้สตาร์ท อีกคนนึงเนี่ยผมยังมองว่าเขาน่าจะใช้ริยาสมาเลสเล่นนะครับ ตรงกลางเนี่ยเควินเดอบรอยก็ช่วงหลังก็ไม่ได้ถึงกับเล่นทุกเกมนะครับ เกมที่แล้วได้เล่นเกมก่อนนะได้พัก ผมว่าเกมนี้ดีไม่ดีเดอบรอยยังลงนะครับ แล้วก็อาจจะมีการ สลับมาเป็นแบร์โดซิวาแทนอิลคายกุนโดกันบ้าง ตัวรับยังไงก็ต้องเป็นโรดี้นะครับ เพราะว่าคุณภาพค่อนข้างดีกว่าคาวินฟิลิปอยู่พอสมควร แนวรับนี้น่าสนใจนะครับ เพราะว่าแมนซิตี้เองเขาก็มีผู้เล่นหลากหลายในแผงเกมรับรูเบนดิอาสร่างกายเริ่มจะดีขึ้น ผมว่าเกมนี้เป๊ปจะให้โอกาสดิอาสเล่นนะครับ ขณะที่ไควอลเกอร์ช่วงหลังเป็นสำรองก็จะได้ออกชาร์จเป็นตัวจริงเจ้าคันเซโลอีกคนนึงก็น่าจะเป็นอาร์มดิกลาป็อกนะครับ ประตูก็น่าสนใจเกมใหญ่แบบนี้อาจจะเริ่มต้นด้วยเอเดอร์สันโมราเลสก็ได้นะครับส่วนอาร์เซนอลการจัดทัพมันมันมี กระแสข่าวหลากหลายข่าวเลยทีเดียวนะครับเอาส่วนตัวก่อนผมด้วยความที่อาร์เซนอลเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ไม่มีเกมนะครับแล้วก็ถือว่าเกมพรีเมียร์ลีกจะมาอีกครั้งหนึ่งก็นู่นเลยนะครับในช่วง สุดสัปดาห์หน้านั้นห้วงเวลาที่จะได้พักเนี่ยมีเต็มๆผมมาเชียร์ให้อาร์เตต้าส่งผู้เล่นชุดใหญ่เพื่ออย่างน้อยเนี่ยมันก็เป็นการวัดกับแมนซิตี้แล้วเราก็เป็นการได้ลองลองดูเต็มๆแหละว่ากับแมนซิตี้ไหวไม่ไหวแล้วจะได้มีโอกาสปรับมีโอกาสแก้นะครับแต่ในข่าวก็บอกว่าอาจจะมีการสลับผู้เล่นบางตำแหน่งนะครับ ประตูอาจจะไม่ใช้แรมสเดลด้วยซ้ำไปแนวรับเนี่ยถึงขั้นว่าก็ต้องใช้ร็อบโฮลดิ้งนะครับก็คือชุดผสมแหละโอเคแต่ว่าแบ็กกับเปลี่ยนแน่ๆแบ็กเนี่ยโทมิยาสึน่าจะเป็นตัวจริงแบ็กขวาแบ็กซ้ายเป็นคีแรนเทียนี่ผมว่าตรงนี้ไม่ค่อยต่างเท่าไหร่คู่เซนเตอร์ถ้าเป็นร็อบโฮลดิ้งแทนที่ของซาลิบาเล่นคู่กราเบรียลผมว่าตรงนี้น่าสนใจว่าคุณภาพมันจะมันจะหายไปเยอะหน่อยเยอะไปหน่อยหรือเปล่านะครับขณะที่ตรงกลางเนี่ยถ้าจะมีการขยับก็อาจจะเป็นเอลเนนี่ลงมาเล่นแทนโทมัสปาเตแต่ตำแหน่งอื่นๆผมก็ยังดูว่าไม่น่าจะปรับเยอะนะครับในเกมรุกทอสซาจะได้ออกสตาร์ทนะครับเล่นคู่กับโอเดกาแล้วก็บุคโยซาก้าหน้าเป้าก็เป็นเอ็ดดี้เอ็นเคเทียนะครับเกมนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปว่าอยากให้อาร์เซนอลส่งชุดใหญ่อยากให้อาร์เซนอลไปลองวัดกับแมนซิตี้แบบเต็มๆดูแหละซิตี้มายังไงไม่รู้แต่อาร์เซนอลผมว่าถ้าจะส่งชุดใหญ่มันก็ไม่ได้ไม่ได้มีผลเสียหายกับเรื่องของสภาพร่างกายนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าส่งชุดสำรองลงแล้วแพ้เนี่ย คือมันก็ไม่ได้เป็นการวัดไงแล้วพอไปเจอกับซิตี้อีกสองเกมในพรีเมียร์ลีกซึ่งมันจะเป็นเกมที่สำคัญมากๆเลยมันก็มันก็อาจจะปรับอาจจะแก้อะไรไม่ทันนะครับดังนั้นถ้าส่งชุดใหญ่ในเกมนี้อย่างที่ผมบอกไปแพ้ คือถ้าแพ้เนี่ยมันก็ไม่เสียหายอยู่แล้วเพราะว่าถามว่าตอนนี้เป้าหมายของแฟนคลับเป้าหมายของกองเชียร์เป้าหมายของผู้เล่นผมมองว่าการไปเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกน่าจะเป็นเป้าหมายที่พวกเขามองเป็นอันดับแรกเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณจะไปเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกเนี่ยแล้วคุณ ลดถ้วยเล่นลงอีกหนึ่งรายการเพราะ FA Cup เนี่ยถ้าเข้ารอบนี้ต่อไปรอบหน้าแม้ว่าจะยังคงเล่นในช่วงสุดสัปดาห์นะครับแต่ว่าก็ยังไม่มีเกมพรีเมียร์ลีกคือยังเป็นโปรแกรมปกติของ FA Cup แต่ถ้าเข้าไปอีกรอบหนึ่งเนี่ยมันจะไปทับกับเกมพรีเมียร์ลีกละทำให้เกมพรีเมียร์ลีกเนี่ยหายไปแล้วก็ต้องไปยัดในช่วงท้ายซึ่งตรงนั้นเนี่ยผมมองว่ามันก็อาจจะทำให้ สภาพทีมต้องเล่นกับเกมที่มันหนักเกินไปหน่อยดังนั้นถ้าแพ้ ไม่ได้เรื่องเสียหายเลยครับสำหรับอาร์เซนอลแพ้ก็คือแพ้แพ้ก็ก็ได้ตัดถ้วยออกไปแล้วไปมองโฟกัสกับถ้วยที่น่าจะให้ความสำคัญกว่าอย่างพรีเมียร์ลีกเพราะว่าการเจอแมนซิตี้สำหรับผมถือว่าโชคดีเลยนะครับเพราะถ้าเกิดคุณชนะปราบแมนซิตี้ได้แน่นอนแหละผมว่าถ้าปราบแมนซิตี้ได้อาร์เซนอลกระโดดเป็นเต็งหนึ่งในรายการนี้เลยนะครับแล้วก็จะต้องไม่เรียกว่าจะไม่ต้องกลัวทีมไหนไม่เป็นรองทีมไหนอย่างนี้ดีกว่าผมใช้คำว่าไม่ต้องกลัวคงไม่ได้เรียกว่าไม่เป็นรองทีมไหนในถ้วยนี้อีกแล้วดังนั้น ถ้าคุณปราบซิตี้ได้เร็วเนี่ยคุณเป็นเต็งหนึ่งดังนั้นคุณก็กลัวไม่ต้องกลัวทีมไหนคุณสู้ได้ทุกทีมนั้นก็จะมีโอกาสเป็นอีกหนึ่งถ้วยที่ได้ลุ้นแต่ ถ้าเกิดคุณไปตกรอบลึกๆ สมมติไปเจอแมนซิตี้ในรอบรองหรือรอบชิงแล้วมันแพ้ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยผมมองว่าโอ้โหแบบนั้นมันเสียพลังโดยใช่เหตุนะครับอันนั้นในมุมมองผมเนี่ยดีเหมือนกันเจอแมนซิตี้ทั้งทีเนี่ยเจอมันแต่รอบนี้ไปเลยเจอให้รู้ไปเลยว่าเล่นได้ไม่ได้ชนะได้ไม่ชนะแพ้ก็ไม่เป็นไรไม่ต้องเสียใจเพราะยังมีเกม เอฟ อาร์ ยังมีเกมพรีเมียร์ลีกรออยู่ขณะที่ถ้าปราบแมนซิตี้ได้ก็เฮเลยนะฮะก็จะเป็นเต็งหนึ่งของรายการนี้ก็รอลุ้นรอเชียร์นะครับผมก็ เอาใจช่วยแหละในเกมนี้แม้ว่าจะมองว่าไม่ง่ายแต่ว่าคือมันอยู่ที่การจัดทัพเลยครับเกมคู่นี้ถ้าอาร์เซนอลเปลี่ยนจาก สิบเอ็ด คนแรกโดยเฉพาะคู่กลางแล้วก็เซนเตอร์เนี่ยถ้าถ้าอาร์เตต้าเปลี่ยนผมว่า ถ้าเทียบกับซิตี้เปลี่ยนแล้วเนี่ยซิตี้เปลี่ยนเขายังมีคุณภาพของผู้เล่นตัวสำรองที่บางตำแหน่งมันยังดีอยู่แต่อาร์เซนอลถ้าเปลี่ยนผมกลัวว่าร็อบโฮลดิ้งหรือว่าพวกแบบโลกอนกาหรือว่าจะเป็นเอลเนนี่เนี่ยมันจะทำให้ศักยภาพของทีมหายไปนะครับก็อาจจะเป็นรองแต่ถ้ามาชุดใหญ่มาชุดเต็มผมว่าอาร์เซนอลสู้กับแมนซิตี้ได้สนุกเลยทีเดียวนะครับนั่นคือการวิเคราะห์วิจารณ์แล้วก็รูปว่าพูดคุยก่อนเกมภาพรวมต่างๆของอาร์เซนอลที่จะเจอกับแมนซิตี้นะครับอย่าลืมครับช่วงท้ายฝาก ติดตามมาด้วยกับ Real Fan Travel นะครับกับสองทริปดีๆเกมแดงเดือดครับลิเวอร์พูลกับแมนยูรวมไปถึงเอลกลาซิโกบาร์เซโลนากับเรอัลมาดริดแล้วแถมจะได้ชมเกมระหว่างเรอัลมาดริดกับลิเวอร์พูลด้วยนะครับอย่าลืมติดตามกันในช่วงท้ายคลิปผมวาว จารุวัฒน์วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
เรียลแฟนทราเวลครับขอเสนอทัวร์ดีๆครับสำหรับคอฟุตบอลทุกท่านสองทริปด้วยกันนะครับเริ่มจากแมตช์แดงเดือดเลยครับดูบอลที่แอนฟิลด์ครับลิเวอร์พูลพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์ที่ห้ามพลาดเลยนะครับ ก็ใครไปชมเกมคู่นี้สามารถที่จะเลือกดู อีกหนึ่งคู่คือเกมระหว่างเชลซีกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ได้ด้วยนะครับจะดูคู่เดียวหรือจะดูสองคู่ก็สุดแล้วแต่นะครับเราพาเที่ยวเมืองต่างๆทั้งลอนดอนทั้งลิเวอร์พูลทานอาหารร้านดังอีกมากมายนะครับก็สามารถที่จะเลือกดูหนึ่งแมตช์หรือว่าสองแมตช์ก็แล้วแต่เลยนะครับส่วนอีกหนึ่งโปรแกรมครับใครที่อยากจะไปดูฟุตบอลสเปนนะครับเอลกลาซิโกเกมระหว่างบาร์เซโลนากับเรอัลมาดริดก็สามารถเลือกโปรแกรมนี้ได้เลยนะครับถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์หรือว่าเป็นดาร์บี้แมตช์ที่ห้ามพลาดเลยนะครับสำหรับคอฟุตบอลนะครับนอกจากนั้นแล้วคุณก็สามารถเลือกจะชมอีกหนึ่งบิ๊กแมตช์คือเกมแชมเปี้ยนส์ลีกระหว่างเรอัลมาดริดกับลิเวอร์พูลได้ด้วยนะครับจะเลือกดูหนึ่งแมตช์หรือว่าจะดูสองแมตช์ก็ได้เลยนะครับรวมไปถึงการท่องเที่ยวในสเปนเราก็พาไปหลากหลายที่แน่นอนนะครับสามารถที่จะสอบถามโปรแกรมแล้วก็รายละเอียดเพิ่มเติมกับทาง Real Fan Travel ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง ไลน์ แอดหรือว่าจะเป็นทางโทรศัพท์นะครับหรือว่าคุณอยากจะให้ Real Fan Travel จัดทัวร์แบบ Exclusive เพื่อคุณโดยเฉพาะก็สามารถติดต่อ Real Fan Travel ได้เลยนะครับถือว่าเป็นบริษัททัวร์คุณภาพที่เข้าใจคนรักฟุตบอลครับ